ภายใต้ม่านหมอกแห่งควันธูปและเสียงสวดมนต์ที่ก้องกังวานในดินแดนสุวรรณภูมิ ประเทศไทยไม่ได้เป็นเพียงแค่แหล่งรวมอารยธรรมเก่าแก่ แต่คือผืนแผ่นดินที่ลมหายใจแห่งความเชื่อและศรัทธา ถูกถักทอจนเป็นเนื้อเดียวกับวิถีชีวิตผู้คน เราต่างคุ้นชินกับการเห็นการปะทะสังสรรค์ ระหว่างโลกยุคเก่าและโลกยุคใหม่ การผสมผสานพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์เข้ากับนวัตกรรมร่วมสมัย จนเกิดเป็นวัฒนธรรมลูกผสมที่หาที่ไหนไม่ได้ในโลก ทว่า ปรากฏการณ์ล่าสุดที่เพิ่งอุบัติขึ้น ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนระดับ Aftershock ไปทั่วทั้งโลกโซเชียลมีเดียและวงการพระพุทธศาสนา จนทำให้ผู้คนต้องตั้งคำถามถึงเส้นแบ่งของความเหมาะสมและความวิปลาส ภาพที่ปรากฏเบื้องหน้า ไม่ใช่เพียงแค่ความแปลกประหลาด แต่มันคือความย้อนแย้งขั้นรุนแรง เมื่อลาบูบู ตุ๊กตาอาร์ตทอยเจ้าของรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ ฟันแหลมคมซี่เล็กๆ และดวงตาที่ซุกซน ซึ่งควรจะตั้งตระหง่านอย่างสง่างามในตู้กระจกของนักสะสมกระเป๋าหนัก กลับถูกแปลสภาพอย่างสิ้นเชิง มันถูกนำมาห่มคลุมด้วยผ้ากาสาวพัสตร์สีเหลืองอร่าม สัญลักษณ์แห่งความหลุดพ้น และถูกจัดวางไว้หน้าหีบศพอันโศกเศร้า ในฐานะเณรหน้าไฟ ผู้ทำหน้าที่ส่งดวงวิญญาณ นี่คือภาพที่กระชากความรู้สึกของผู้พบเห็น ให้หยุดชะงัก ด้วยความฉงนสนเท่ห์ผสมปนไปกับความขุ่นเคืองใจที่ยากจะอธิบาย พวกผมทีมงานช่องงงแต่จริง ขออาสาพาทุกท่านดำดิ่งลงไปสำรวจเบื้องลึกเบื้องหลังของเรื่องราวที่ดูเหมือนจะงงจนชวนเกาหัว แต่แท้จริงแล้วมันคือภาพสะท้อนความจริงอันน่าตื่นตระหนกของสังคมไทย มหากาพย์ความเชื่อในยุค digital disruption เมื่อตุ๊กตาพลาสติกไร้ชีวิต ถูกอุปโลกน์ให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ เพื่อส่งวิญญาณสู่สัมปรายภพ สรุปแล้ว ปรากฏการณ์นี้คือวิวัฒนาการขั้นสุดของความศรัทธาที่ปรับตัวตามยุคสมัย หรือเป็นเพียงตัณหาความอยากเด่นดัง การหิวแสง เพื่อสร้างคอนเทนต์ในยุคสมัยที่ยอดไลค์และยอดแชร์ มีค่าเหนือกว่ากาลเทศะและความถูกต้อง ก่อนที่เราจะไปพิพากษาปรากฏการณ์นี้ เราต้องย้อนกลับไปทำความรู้จักกับเจ้าตัวต้นเรื่องอย่างลาบูบูให้ถ่องแท้เสียก่อน ลาบูบูไม่ใช่เทพเจ้า ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแต่กำเนิด แต่มันคือคาแรคเตอร์ตัวเอกในจักรวาล The Monsters ผลงานระดับ masterpiece ของศิลปินชาวฮ่องกง คาซิงหลุง
ผู้รังสรรค์ปีศาจตัวน้อยนี้ขึ้นมา จากแรงบันดาลใจในเทพนิยายยุโรปเหนือ แต่เดิมมันเป็นเพียงของเล่นสะสมที่อยู่ในวงจำกัด จนกระทั่งเกิดปรากฏการณ์ลิซ่าเอฟเฟกต์เมื่อลิซ่าบลัคพิงค์ศิลปินระดับโลกหยิบมันขึ้นมาถือ เพียงชั่วข้ามคืน ราคา resale ของเจ้าปีศาจฟันแหลมตัวนี้ก็พุ่งทะยานเสียดฟ้า จากของเล่นหลักพัน กลายเป็นสินทรัพย์หลักหมื่นหลักแสน และจากสินทรัพย์ที่บ่งบอกรสนิยม วันนี้มันกำลังถูกสังคมไทยหล่อหลอม ให้กลายเป็นวัตถุมงคลชนิดใหม่ ชนวนเหตุที่จุดไฟดราม่าให้ลุกโชน คือการปรากฏตัวของภาพถ่ายที่ถูกแชร์ว่อนเน็ต ภาพของตุ๊กตาลาบูบูจำนวนมาก ถูกจับแต่งองค์ทรงเครื่องด้วยจีวรจิ๋วที่ตัดเย็บอย่างประณีต นั่งเรียงรายอยู่หน้าเมรุเผาศพ ท่ามกลางบรรยากาศแห่งความสูญเสีย บางกระแสอ้างว่านี่คือการบวชหน้าไฟแนวใหม่ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับ โดยอาศัยความเชื่อดั้งเดิมที่ว่าการบวชเณรหน้าไฟจะช่วยจูงมือผู้ตายขึ้นสวรรค์ แต่คำถามตัวโตที่ดังก้องในหัวของวิญญูชนคือ ตุ๊กตาที่ไร้ลมหายใจ ไร้จิตวิญญาณ และไร้ซึ่งสติสัมปชัญญะ จะสามารถบวชและสร้างบุญกุศลได้อย่างไร ในทางพุทธปรัชญาและพระธรรมวินัย
การบวชถือเป็นสังฆกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ เป็นกระบวนการที่มนุษย์ผู้มีสติครบถ้วนสมบูรณ์ ตั้งจิตปวารณาตนเพื่อละกิเลสและศึกษาพระธรรม การนำตุ๊กตาซึ่งเป็นเพียงวัตถุธาตุปรุงแต่ง มาห่มคลุมด้วยผ้าเหลือง จึงถูกมองจากกลุ่มอนุรักษ์นิยมและพุทธศาสนิกชนจำนวนมากว่า เป็นการลบหลู่ดูหมิ่น และเหยียบย่ำสัญลักษณ์สูงสุดทางศาสนาอย่างไม่น่าอภัย จีวรคือธงชัยแห่งพระอรหันต์ เป็นเครื่องนุ่งห่มของผู้แสวงหาความหลุดพ้น การนำมาสวมใส่ให้ของเล่นปีศาจเพียงเพื่อความสวยงาม ความแปลกตา หรือความสนุกในงานอวมงคล จึงกลายเป็นประเด็นร้อนที่แม้แต่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติยังต้องออกมาขมวดคิ้วด้วยความกังวล อย่างไรก็ตาม หากเราลองถอยออกมามองในมุมกว้าง ท่ามกลางยุคสมัยที่กระแสมูเตลูครองเมือง เราจะเห็นปรากฏการณ์ทำนองนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เราเห็นการสร้างลาบูบูเวอร์ชั่นเทพเจ้า มีการจับใส่ชฎา ถือตรีศูล เลียนแบบเทพฮินดู หรือแม้กระทั่งการนำตุ๊กตาไปเข้าพิธีปลุกเสก เจิมหน้าผาก ลงอักขระเลขยันต์ เพื่อให้กลายเป็นเครื่องรางของขลัง สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงทักษะพิเศษของสังคมไทยที่สามารถกลายพันธุ์
ทุกสรรพสิ่งให้กลายเป็นความเชื่อได้เสมอ ไม่ว่าจะเพื่อความสบายใจทางใจ หรือเพื่อผลประโยชน์มหาศาลทางการพาณิชย์ เมื่ออาร์ตทอยมีมูลค่าในตัวเองอยู่แล้ว การนำมันมาผูกโยงกับอำนาจเหนือธรรมชาติ จึงเป็นการเพิ่มมูลค่าทางจิตใจ และราคาขายให้สูงขึ้นไปจนเพดานบินแทบหลุด ความงงงวยที่ชวนให้ขบคิด มันอยู่ตรงจุดตัดนี้ เส้นแบ่งบางๆ ระหว่างความสร้างสรรค์อันบรรเจิด กับความกาละเทศะที่พังทลายอยู่ตรงไหน ฝ่ายสนับสนุนอาจมองว่า นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ในแบบฉบับไทย ๆ ที่พยายามปรับตัวให้ศาสนาดูเข้าถึงง่าย เป็นมิตร และไม่น่าหวาดกลัวสำหรับคนรุ่นใหม่ เป็นกุศโลบายดึงความสนใจให้คนหันมามองพิธีกรรม แต่ในทางกลับกัน ฝ่ายคัดค้านโต้กลับอย่างเผ็ดร้อนว่า นี่คือการกัดกร่อนรากเหง้า และทำลายแก่นแท้ของศาสนาให้กลวงเปล่า เหลือเพียงแค่เปลือก ที่ถูกฉาบเคลือบให้กลายเป็นสินค้าแฟชั่น หรือ prop ถ่ายรูปเก๋ๆเท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้น ในโลกที่ขับเคลื่อนด้วยอัลกอริทึมของคอนเทนต์ครีเอเตอร์ การทำอะไรที่แปลก แหวกแนว และบ้าบิ่น คือกุญแจทองคำสู่การเป็นไวรัล การนำลาบูบูมาบวชหน้าไฟ จึงถูกตั้งคำถามอย่างหนักหน่วงด้วยสายตาจับผิดว่า เจตนาที่แท้จริงคือการอุทิศส่วนกุศลด้วยใจบริสุทธิ์ หรือเป็นเพียงการฉวยโอกาสใช้ความตายและการสูญเสียมาเป็นฉากหลัง เพื่อให้คนแชร์ภาพงานศพของตนเองให้กลายเป็นข่าวดัง เพราะในความเป็นจริง ตามหลักศาสนา การทำบุญอุทิศส่วนกุศลสามารถกระทำได้ร้อยแปดพันเก้าวิธี โดยไม่จำเป็นต้องใช้ตุ๊กตาปีศาจราคาแพงมาเป็นตัวแทนแม้แต่น้อย ลึกลงไปกว่านั้น ปรากฏการณ์นี้ยังสะท้อนถึงวิกฤตความเหงาและความว่างเปล่าของมนุษย์ยุคใหม่ ที่พยายามไขว่คว้าหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ จากวัตถุที่จับต้องได้ มีความน่ารัก Kawaii Culture และตอบสนองทางอารมณ์ได้ทันที จนบางครั้งเราหลงลืมไปว่า พิธีกรรมงานศพมีไว้เพื่อการปลงสังเวชเพื่อความสงบ และการไว้อาลัยด้วยจิตที่ตั้งมั่น ไม่ใช่เวทีสำหรับการจัดฉากถ่ายรูปลง อินสตาแกรม เพื่อเรียกยอดไลค์ ชะตากรรมของเจ้าลาบูบูในสูทจีวร จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องขำขันหรือดราม่ารายวัน แต่มันคือบทเรียนราคาแพง ที่กระตุกจิตสำนึกให้เราต้องย้อนกลับมาถามตัวเองอย่างจริงจังว่า ในวันที่เทคโนโลยีของมนุษยชาติก้าวไกลไปถึงขั้นสร้าง เอ ไอ ที่คิดแทนคนได้ แต่ทำไมปัญญาและความเชื่อของเรากลับดูเหมือนจะถอยหลังลงคลอง
ไปยึดติดกับพลาสติก ใยสังเคราะห์ และวัตถุสมมุติ เรากำลังเดินหลงทางกันอยู่หรือไม่ ความศรัทธาที่แท้จริง ควรสถิตอยู่ที่ใจที่บริสุทธิ์ หรืออยู่ที่การตกแต่งตุ๊กตาให้ดูเหมือนนักบวช บทสรุปสุดท้าย ไม่ว่าลาบูบูจะถูกจับไปใส่ชุดอะไร จะเป็นชุดไทย ชุดนักบินอวกาศ หรือจีวรพระ มันก็ยังคงเป็นตุ๊กตาตัวเดิมที่ผลิตจากโรงงาน แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปและน่ากังวลที่สุดคือ มุมมองและทัศนคติของสังคมที่มีต่อคำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าเรายังปล่อยให้กระแสคอนเทนต์อยู่เหนือความเคารพ ปล่อยให้ความฉาบฉวยกัดกินแก่นสาร วันหนึ่งเราอาจจะได้เห็นการทำพิธีกรรมที่วิปริตผิดเพี้ยนยิ่งกว่านี้ จนความหมายอันลึกซึ้งของคำว่าศาสนาและวัฒนธรรมเลือนหายไปจนหมดสิ้น เหลือไว้เพียงซากปรักหักพังทางจิตวิญญาณ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากพลาดการวิเคราะห์เจาะลึกประเด็นสังคม ที่ทั้งแปลก ทั้งงง แต่แฝงไปด้วยข้อเท็จจริงที่ชวนให้ฉุกคิด และตื่นรู้แบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดไลค์คลิปนี้ เพื่อเป็นเชื้อเพลิงและกำลังใจให้พวกเราทีมงาน งงแต่จริง ได้มุ่งมั่นผลิตผลงานคุณภาพ เพื่อกระตุกต่อมคิดของสังคมต่อไป แล้วคุณล่ะครับ ในฐานะคนดู
คุณคิดว่าปรากฏการณ์ลาบูบูบวชพระนี้ คือมิติใหม่แห่งศรัทธา หรือเป็นเพียงแค่คอนเทนต์ขยะ คอมเมนต์ระบายความคิดเห็นของคุณมาได้เต็มที่ที่ด้านล่างนี้เลย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ